เก้า จิรายุ สลัดลุคหนุ่มหน้าใส สวมจิตวิญญาณชาวร็อกเท่สุดๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสอย่างเก้า ก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวมาเป็นนักแสดงหนุ่มเก้าได้ก้าวสู่ตำแหน่งฟอร์ดแมน แต่ไม่นานหนุ่มเก้าได้สลัดลุคหนุ่มหน้าใสในบทบาทพระเอกมาสวมจิตวิญญาณชาวร็อกเล่นดนตรีร็อก ทำเอาสไตล์การแต่งตัวของเจ้าตัวเปลี่ยนไปทั้งเสื้อผ้าหน้าผม แต่ละเท่ลุคเท่สุดๆ คูลๆดูละมุนไปหมดเลย เป็นหนุ่มชาวร็อกลุคเซอร์เซอร์เข้มๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อยืดแบบดิบๆ เสื้อยืดวินเทจ ส่วนยีนก็ใส่ที่มีขาสั้นและขายาวตามสไตล์ชาวร็อก ทรงคลาสติกให้อารมณ์ที่ดูแตกต่างไปอีกแนว แต่แฟนๆ ก็ชอบในลุคเซอร์ๆแบบนี้ และคอยติดตามผลงานอยู่ไม่ห่าง